สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก Millennium 3 6 ตัวละครครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูวันนี้มากับ patch ใหม่เนาะนะครับมา patch ใหม่ก็เลยมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอย่างที่เคยนะครับ สำหรับเพื่อนหลายๆคนก็อาจจะ ลองย่อยลองอะไรกันแล้วนะครับสำหรับผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ patch ใหม่ที่ล่าสุดนี้นะครับก็คือจะมีการย่อยของ นะครับก็คือย่อยพวกอาวุธพวกนี้ครับย่อยพวกนี้ ย่อยอาวุธพวกนี้นะครับให้ กลายเป็น ยันกันระเบิดนะครับยันกันระเบิด ก็ทำให้คนเล่นนั้นสะดวกขึ้นนะครับเวลาตีอาวุธตีอะไรต่างๆนะครับตีอาวุธตีเกราะตีอะไรพวกนี้ นะครับจะทำให้ เวลาเรา ตีของก็คือไม่ให้แหกนะครับว่างั้น <laughs> พูดง่ายๆเนาะนะครับ กำลังหาของออกไปตี นะครับ แล้วก็มี skill ใหม่ๆด้วยนะครับเพื่อนๆมี skill ใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ แต่ว่า skill ใหม่นี้เขาก็จะเอาไป ตกที่ เอาไปลงไว้กับบอสนะครับบอส quest นะครับบอส quest ก็คือ บอส quest ก็คือบอสของนะครับสุสานยินซีนะครับบอสตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ ซือโย นะครับคำรามฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นบอส2ตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่จะไปล่าบอสหา skill 120 ถึง skill 130นะครับก็คือกด Alternate M นะครับ Alternate บวก M นะครับ Alternate ค้างไว้แล้วก็กด M นะครับแล้วก็ นะครับ ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ประวัติศาสตร์1 2 3ช่องที่3แล้วกันครับก็เลือกกินซีแล้วก็เลือกซือโยคำรามฟ้านะครับมา ทำ ย่อยของดีกว่านะครับเลือกเมนูสร้างนะครับเพื่อนๆเลือกเมนูสร้างแล้วก็มาเลือกสร้างอาวุธนะครับแล้วก็มาประเภทนะครับประเภทแล้วก็มาเลือก ไอเทมอื่นๆนะครับแล้วก็รายการแล้วก็ หลอมไอเทมทั่วไปนะครับก็ลงมาล่างสุดนะครับก็จะมีนี่ครับตัวนี้นะครับที่ patch นี้เพิ่มขึ้นมานะครับเขาก็จะบอกว่าเราใช้อาวุธอะไรที่ย่อยจะได้มาเป็นตัวนี้มั่งนะครับ ถ้าใคร นะครับ 100% แล้วแหกนี่ก็ <laughs> สวยจัด นี่นะครับสิ่งนี้นะครับย่อยดูผมมี ทวน อาวุธหนัก นะครับทองนะครับไม้เท้านะครับธนู ปุ๊บนี่สองมือ นะครับสองมือ แล้วก็ นี่นะครับคือมีทุกอย่างทุกสายนะครับเดี๋ยวผมขอดูอาวุธแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะหลอมก่อนที่จะย่อยนะครับเผื่อมันมีอันดีๆ นะครับพอดีเราไม่รู้เลยนะครับว่าข้างในนั้นเป็นยังไงมั่งนะครับมันไม่ได้บอกเรานะครับ อันนี้149นะครับ เสียดาย ตัดนำ50อะไรนะครับ นะครับย่อยเลยเนาะนะครับย่อยเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา <laughs> ครับ เลือกหลอมไอเทมทั่วไปนะครับ ปุ๊บ จะใช้อันนี้1อันนะครับเพชรผลึก1อัน ใช้เงิน2ล้าน นะครับ ถ้าคนที่ ล่าบอสนะครับล่าบอสบ่อยๆแบบผมในของพวกนี้มันตกจากบอสเพราะว่าผมล่าประจำเนี่ยนะครับก็ถือว่า คุ้มอยู่นะครับได้กันแหกนะครับได้กันแหกมาแล้วก็ได้นี่มานะครับได้กันแหกมานะครับ หมดละ นะครับ เพชรผลึกนี้ได้จาก นะครับได้จาก กดแคทนะครับกดแคท นะครับ เลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับจะเอากี่อันนะครับจะเอากี่อัน ก็ เราก็กดซื้อนะครับมันจะได้5ใช้แค่500นะครับใช้แค่500ใช้แค่500แต่ผมตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรตี <laughs> นะครับวันนี้ผมยังไม่มีอะไรตีผมก็เลยนะครับทำให้เพื่อนๆดูนะครับได้เพื่อนให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เนาะได้มา2อันนะครับเดี๋ยวลองอีกอันนึงแล้วกันนะครับเอาอันนี้2 1อัน2อันเนาะกดอีกอันนึงนะครับแล้วหลอม2อันเอาไว้เลยแล้วกัน ครับจะได้ง่ายๆ ครับเข้าเหมือนเดิมนะครับเข้าเหมือนเดิมสร้างอาวุธตัวนี้ ตรงนี้ดีกว่า หมดไปเท่าไหร่แล้วกี่ล้านเกือบ10 ล้านแล้ว <laughs> นะครับ8 ล้านนะครับ8 ล้านก็ประมาณนี้นะครับก็จะได้ตัวนี้มานะครับตัวนี้มานะครับก็จะได้ตัวนี้มา ผมไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับพวกนี้เท่าไหร่ ส่วนมากดวงไม่ค่อยดีนะครับถ้าตีเนี่ยถ้าตี นะครับถ้าตีเนี่ยเราก็ใส่เพิ่มเปอร์เข้าไปปั๊บ ปึ๊บ นะครับแล้วก็ระเบิดเซียนเนี่ยเขาจะใช้ตรงนี้นะครับยันระเบิดเซียนนะครับเพื่อนทุกคนคงจะรู้แล้ว ครับ นี่ไว้ล่าลิโป้ติดไหมเนี่ยเอ้าลองดูก็แล้วกัน <laughs> เหลือ10หาเรื่องให้ตัวเอง <laughs> มันยอมไม่ได้ว่าไปนะครับ เดี๋ยว นะครับ อยู่ดีๆไม่ชอบนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ หาดูเพิ่มเปอเหลือไหมไม่มีนะครับ หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน มีกันแหก3อันซ่อม1อัน จะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอด แล้วเราก็มีนี่ครับถ้าใครมียอดเหล็กเยอะนะครับก็สามารถที่จะทำเป็น เหล็กร้อยหลอมได้นะครับ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ 60% เนาะ1 2 1 2 3 1 2 3ไม่ถึง3 1 2 3มา โอ้โห ขึ้น13พระเจ้าทำไมไม่ออก15ให้เนี่ยโอ้พอละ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 โอ้ ดวงไม่มี นะครับแล้วก็มี อีกอันนึงนะครับที่มากับแพทนี้นะครับก็คือ นะครับการที่ใครคนไหนที่ตั้งร้านนะครับก็จะมีหินซ่อมมาให้นะครับหินซ่อมนะครับหินซ่อมแบบเนี้ย นะครับหินซ่อมแบบนี้มาให้นะครับก็มีหินซ่อมแบบนี้มาให้นะครับแต่ว่าจะซื้อขายกันไม่ได้นะครับก็ต้องเอามาแลกกับ NPC ตัวนี้นะครับพ่อค้าเจียเนี่ยนะครับมาแลกกับ NPC ตัวนี้นะครับเพื่อนๆปุ๊บแลกตัวนี้นะครับกดช่องแรกนะครับกดช่องแรกนะครับปุ๊บเนี่ย นะครับ ก็จะได้ กล่องมานะครับกล่องมากล่องก็จะมาสุ่มนะครับกล่องก็จะมาสุ่ม นะครับกล่องก็จะมาสุ่มนะครับก็จะมาสุ่มหินกล่องที่สุ่มเนี่ยหาดูร้านที่ขายกล่องก่อน นะครับไม่รู้ร้านไหนว่าจะทำคลิปสั้นๆ มีคนที่เขาขายเป็นกล่องอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหาดูก่อน เพราะบางคนนี่ขายเป็นกองอ่ะ200กว่ากล่องก็มีนะครับ บางคนนี่นะครับ บางคนมีเป็น300-400กล่องก็มีนะครับ เนี่ยครับกล่องนี้นะครับ กล่องนี้เราจะได้กล่องนี้นะครับ ก็จะเราก็คลิกขวานะครับ ก็จะสุ่มออกมาให้มีทั้งการแหกมีทั้งเพิ่มเปอร์ 20% แล้วก็เพิ่มเปอร์ 10% แล้วก็พวกเหล็กอุกกาบาตนะครับร้อยหลอมแล้วก็ยอดเหล็กพวกนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ เอาเกี่ยวกับการย่อยของนะครับ อาวุธ 125 นะครับ ขึ้นไปนะครับ มาย่อยถึงจะได้ของพวกนี้ออกมานะครับ อาวุธคลาสที่ต่ำกว่า 125 ย่อยไม่ได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ